เฮ้ยพี่เช็คชนอะไรอ่ะ เดินยังไงไม่ดูรถ ถ้ารถหนูเสียหายมาจะทำยังไง
นี่คุณโทษผมเหรอ
คิดจะว่าต่างคนต่างไม่มองแล้วกันลุงอะ
เก็บเงินของคุณไว้เถอะนะครับ
ถ้าลุงไม่อยากได้เงินแล้วลุงอยากได้อะไร
คำขอโทษจากปากของพวกคุณ
ฝันไปเถอะลุง
คนรวยอ่ะเขาไม่ขอโทษคนจนกันหรอกลุง มันเสียศักดิ์ศรี
น้องดาววีคิดสมาย
ยินดีด้วยนะคะที่ได้ร่วมงานกัน
ยินดีเช่นกันค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
ยินดีด้วยนะคะคุณธนบูรณ์
ขอบคุณนะครับคุณออมที่ไว้ใจบริษัทผม
เชิญนั่งค่ะ เหลือขั้นตอนสุดท้าย ถ้าท่านประธานอนุมัติเมื่อไหร่ ออมสามารถทำเช็คสั่งจ่าย งวดแรกจำนวน 12 ล้านได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ทราบว่าจะให้ออมสั่งจ่ายในนามบริษัท หรือบัญชีส่วนตัวของคุณจุ๋มคะ
พี่เช็ค ลองโทรหาคุณแม่สิ
คุณแม่ติดประชุมกับท่านดร.ดนัยอยู่
งั้นเดี๋ยวบีมบอกอีกทีนะคะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอท่านประธานเซ็นก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าวันนี้ท่านประธานเข้ามาไหมคะ หรือจะให้เราสองคนเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ท่านประธานน่าจะเข้าช่วงบ่าย
พี่เช็ค เอาไงดี
ถ้างั้นเราไปหาอะไรรองท้องค่าเวลากันก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกครั้ง
ได้ไหมคะคุณออม
ได้ค่ะ
บีมกินอะไรดี
อะไรก็ได้อะพี่เช็คที่มันง่ายๆ
งั้นสเต็กไหม
อุ้ยไม่เอาอ่ะ มันย่อยยาก
เอ้า แล้วสรุปจะกินอะไร
อะไรก็ได้ที่มันง่ายๆอ่ะ
เฮ้ย งั้นร้านนี้แล้วกัน
ร้านไหนเนี่ยพี่เช็ค
ข้างหลังนี่ไง
อ้าวแล้วขับเลยมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
อย่าบ่นนักเลยนะกำลังถอยอยู่นี่ไง
เฮ้ย พี่เช็คชนอะไรอ่ะ
ไม่เห็นนะ
ลงไปดูก่อนสิเร็ว
เฮ้ยบีมชนคน
นี่ลุงเดินยังไงไม่ดูรถ ถ้ารถหนูเสียหายมาจะทำยังไง
นี่คุณโทษผมเหรอ คุณน่ะถอยรถมาชนผม
นี่ลุงถนนมันของรถวิ่งลุงนั่นแหละมาอยู่อะไรบนถนน
ลุงเป็นคนกวาดขยะ และลุงก็ไม่ได้ไปกวาดเกะกะบนถนนด้วย คุณนั่นแหละถอยรถไม่ดูคน
คิดจะว่าต่างคนต่างไม่มองแล้วกันลุงอ่ะเอาไป เอาไปสิ
ทำไมอย่าบอกนะว่าต้องไปโรงพยาบาลเอกชนอะ อย่างลุงอะไม่เป็นไรมากหายาหม่องทาก็พอแล้ว
คิดดูนะลุงกวาดขยะได้วันละไม่กี่บาทนี่ลุงได้ตั้ง1,000ซื้อยาหม่องแค่20 บาทส่วนที่เหลือ ลุงก็เอาไปซื้อมาม่าปลากระป๋องอยู่ได้ตั้งเป็นเดือน
<laughs> เห็นไหมลุงน้องสาวผมให้เงินแล้วยังแนะวิธีการใช้เงินอีกจริงๆลุงต้องขอบคุณน้องสาวผมด้วยนะเนี่ย
ลุงอย่าเที่ยวไปกระโดดให้รถใครเขาชนนะไม่งั้นเราจะติดคุกตอนแก่
ป่าบีมเราไปกันดีกว่าพี่หิวแล้ว
ไปค่ะพี่เช็ค อ๋อลืมบอกยาหม่องอ่ะมันแก้เคล็ดขัดยอกนะ
นี่ลุงกินมาม่าอย่าใส่หมูสับนะมันแพง <laughs> ครับคุณแม่รอแค่ท่านประธานมาเซ็น ครับได้ครับ
พี่เช็คคุณแม่ว่าไง
คุณแม่ไม่ได้ว่าอะไรแค่ชมว่าพวกเราเก่ง
อ้าวเหรอแล้วส่วนแบ่งล่ะ
เรื่องนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้บอกนะรอให้ท่านประธานเซ็นก่อนก็ได้แล้วค่อยคิดเรื่องส่วนแบ่ง
แหมท่านประธานนี่นะแทนที่จะรีบเข้าเราจะได้รีบรับเงิน
<laughs> คนรวยมันก็อย่างนี้แหละบีมมีเงินก็มีทางเลือก
เฮ้ย เข้ามาทำอะไรเนี่ยลุง
หรือว่าเงินไม่พอลุงบีมให้เขาไปอีกสิ
ได้ จะเอาเท่าไหร่ว่ามา จะได้รีบออกไปจากร้านฉันเหม็นกินไม่ลง
เก็บเงินของคุณไว้เถอะนะครับ ผมไม่ต้องการ
ลุงไม่เอาเงินบ้าหรือเปล่าสมัยนี้มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้
เงินมันอาจจะซื้อได้ทุกอย่าง แต่มันซื้อใจคนไม่ได้นะครับ
โอ้ยลุงอย่าน้ำเน่านะเงินเนี่ยซื้ออาหารแพงๆซื้อความสุขสบายของลุงได้เอ้าว่ามาจะเอาเท่าไหร่
ผมบอกแล้วไง ผมไม่ได้ต้องการเงินของคุณ
งานไม่ต้อง ลุงถ้าลุงไม่อยากได้เงินแล้วลุงอยากได้อะไรหรืออยากจะมีเรื่อง
ลุงไม่ได้ต้องการมีเรื่อง ลุงแค่อยากได้คำสารภาพผิด และคำขอโทษจากปากของพวกคุณ
ได้ผมยอมรับผิดว่าผมเป็นคนถอยรถชนลุง
ถ้าผิดแล้วยอมรับผิด ลุงก็ไม่ติดใจอะไร และคำขอโทษล่ะ
แต่คำขอโทษ ฝันไปเถอะลุง
คนรวยอ่ะเขาไม่ขอโทษคนจนกันหรอกลุง มันเสียศักดิ์ศรี
ไม่จริงหรอกค่ะ ถ้าฉันผิด ฉันก็จะขอโทษ ไม่ว่าคนคนนั้นจะร่ำรวยหรือยากจน
โธ่เธอก็พูดได้สิ เธอไม่ได้ร่ำรวยระดับฉัน เพราะดูจากการแต่งตัวแล้ว ก็น่าจะเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดา
สรุป พวกคุณจะไม่ขอโทษใช่ไหมครับ
เอาลุง อยากได้มากนักเหรอ ถ้าอยากได้คำขอโทษจากปากผมนักนะ เอามา2 ล้าน มีไหมล่ะ เอ้า เจือย เจือย บีมดูหน้ามาดิ เจือยเลย นี่จำไว้นะ ไม่มีอะไรง้างปากคนรวยได้ นอกจากเงิน บีม เราไปกันเถอะ ป่านนี้ท่านประธาน LKT รอเราแล้วมั้ง
ได้พี่เช็ค หาเงินมานะลุง แค่2 ล้านเอง จิบจิบ
เฮ้ยน้อง เก็บตังค์
ลุง ไปกับหนู หนูจะทำให้สองคนนั้นขอโทษลุง โดยที่ลุงไม่ต้องเสียเงินสักบาท
เช็คเงินสด 12 ล้าน ออมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ว่ารอท่านประธานมาเซ็น
แล้วไม่ทราบว่าท่านประธานเข้ามาหรือยังครับ
อ๋อ มาแล้วค่ะ นั่นไงคะท่านประธาน
นี่ลุงอย่าบอกนะว่า
แค่ท่านประธานเซ็นกิ๊กเดียว พวกคุณก็รับเงิน 12 ล้านกลับไปได้เลยค่ะ
12 ล้าน
12 ล้าน
ลุงครับ ผมขอโทษครับ
หนูขอโทษนะคะลุง ให้อภัยพวกเราด้วยนะคะ หนูขอโทษ
จะให้ผมกราบผมก็ยอมนะครับ อภัยให้ผมด้วยนะครับ ผมขอโทษ
นะคะลุงนะคะ
ในเมื่อพวกคุณขอโทษ ลุงก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ขอบคุณนะครับคุณลุง
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมคะคุณลุง หนูบอกแล้วว่าหนูทำให้สองคนนี้ขอโทษ โดยที่ลุงไม่ต้องเสียเงินสักบาท
นี่ลุง ลุงไม่ใช่ประธานบริษัทเหรอ
ไม่ใช่หรอก ฉันนี่แหละ ประธานบริษัท LKT
ท่านประธาน นี่ลุง
ทำไมเหรอ คุณออมสิน
คะท่านประธาน
จะไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้นกับบริษัทนี้
ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับบริษัทผมยิ่งแย่ๆอยู่ครับ
ไม่นะคะท่านประธานได้โปรดเมตตาพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คนเรามันดูที่ภาพลักษณ์ภายนอกได้ที่ไหน เมื่อกี้ที่คุณนึกว่าคุณลุงเขาเป็นท่านประธาน คุณสองคนยังยกมือไหว้เลย แล้วแบบนี้คุณจะตัดสินคนที่ภายนอกได้ยังไง
ครับท่านประธาน
ค่ะ
กลับไปเถอะ ถ้าไม่กลับ ฉันจะยกเลิกสัญญาที่เคยทำกับคุณจุ๋มทั้งหมด
ครับครับครับเดี๋ยวกลับก็ได้ครับ บีบเร็ว
ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะ แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
เธอพาย่าบ้านนอกของเธอมานั่งโซฟาตัวละเกือบครึ่งแสนเนี่ยนะ
แต่ว่า
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ พวกฉันไม่ทำอะไรญาติบ้านนอกของเธอหรอก
โอ๊ย เนื้อตัวสกปรกมอมแมมยังจะกล้าเข้าไปนั่งอีก พวกบ้านนอกก็ต้องต้อนรับแบบนี้แหละ
นี่วัน ทางสำนักงานใหญ่ส่งยายเด็กกระโปโลนี่มาอยู่กับเราทำไมเนี่ย
นั่นสิ มาอยู่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ เผลอๆจะมาสร้างภาระให้พวกเราอีก
ฉันไม่สร้างภาระหรอกค่ะ ฉันอยู่สาขาเก่าก็ขายหุ้นให้ลูกค้าได้
นี่ฉันถามตรงๆนะ ที่บอกว่าขายหุ้นได้อะสาขาเก่าเธออยู่ในป่าเขา เธอขายให้ใครเหรอ
อ๋อ ขายให้ลุงลุงป้าป้าที่เป็นชาวสวนชาวนานะคะ เห็นแบบนั้นแล้วพวกเขาชอบซื้อหุ้นเก็บไว้กันมากเลยนะคะ
เธอขายหุ้นให้คนพวกนั้น ชาติไหนมันถึงจะรวย
นั่นสิวัน ฉันว่าหุ้นที่ขายได้อะก็ตัวละไม่เกินหมื่นสองหมื่นเท่านั้นแหละ น่าสงสารน่ะ
เออ
ไหนๆ เธอก็จะต้องมาทำงานกับพวกฉันแล้ว หลังจากนี้เธอต้องเลือกขายหุ้นที่มีราคาแพงๆ เท่านั้น ไอ้หุ้นหมื่นสองหมื่นอ่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ใช่ มันเสียระบบของพวกฉันหมด หุ้นที่เราจะต้องขายให้ได้ในครั้งนี้ มีราคา 10 ล้านบาท
10 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่ ใครขายได้ก็ไม่ต้องแบ่งส่วนแบ่งให้คนอื่น
น้ำฝน ฉันว่าพวกเราขายได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าพวกเราอ่ะมัน professional
สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่จะเข้ามาดูหุ้นเหรอ ได้ได้ได้ มีหุ้นตัวหนึ่งอยู่พอดีเลย เดี๋ยวหนูส่ง location ให้ พี่ไปรอที่นั่นนะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวญาติฉันจากต่างจังหวัดจะมาดูหุ้นด้วยนะคะ
ญาติเธอจากบ้านนอกอะนะ ฝันไปเถอะว่าจะซื้อหุ้นได้
นี่ ไปเตรียมตัวที่สาขาสุขุมวิทได้แล้ว เดี๋ยวพวกฉันจะตามไป
ได้ค่ะ
เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย
อ้าว มาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มานานหรือยังคะเนี่ย
ไม่นานจ้ะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวรอหนูตรงนี้แป๊บนึงนะ หนูไปเอาน้ำให้
จ้ะ นี่น้ำฝน เพราะว่าเราจะขายหุ้นนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ คุณออมเขากำชับมาอย่างหนัก ฉันได้ยินมาว่าถ้าขายไม่ได้บริษัทจะถูกปิดตัว แล้วพวกเราก็จะตกงาน
งั้นเราต้องทำให้เต็มที่นะ พวกเราขายได้อยู่แล้ว ฮัลโหลค่ะคุณออม อะไรนะคะ จะมีลูกค้า VIP มาซื้อหุ้นเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะดูแลต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรารอดแล้วน้ำฝน
เฮ้ยโชคเข้าข้างเราจริงๆ ไปไปไปเรารีบเข้าไปกันเถอะ
น้ำมาแล้วค่ะ น้ำค่ะ
ขอบใจจ้ะ
อ้าว มากันแล้วเหรอ
สวัสดีจ้า
อี นี่ว่า เธอพาญาติบ้านนอกของเธอมานั่งโซฟาตัวละเกือบครึ่งแสนเนี่ยนะ
เออน้ำฝนคือเขา
ไม่ต้องพูดเลย เธอรีบไปเอาใบซื้อขายที่สำนักงานใหญ่มาให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ พวกฉันไม่ทำอะไรญาติบ้านนอกของเธอหรอก
เอ้า ยังจะมายืนอ้ำอึ้งอยู่ได้ ไปสิ คุณออมเขารออยู่
ไปเถอะ ฉันอยู่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
ค่ะ เดี๋ยวว่ามานะคะ
นี่เธอขยับออกไปหน่อยสิ อย่ามาใกล้ฉัน
ค่ะ เหม็นกลิ่นพวกบ้านนอกแล้วน้ำฝน
ไม่รู้ว่ายายวาพามาได้ยังไง
ขอโทษนะครับ ผมมีนัดมาดูหุ้นนะครับ ไม่ทราบว่าใช่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ดูหุ้น
ลูกค้า VIP ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดีเลยครับ ผมนึกว่าจะมาผิดที่ซะแล้ว
ไม่ผิดหรอกค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้า
ครับ
มานี่เลย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณลูกค้า รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ครับ
เนื้อตัวสกปรกมอมแมมยังจะกล้าเข้าไปนั่งอีก
นี่ ฉันมาซื้อหุ้นนะ คุณต้อนรับลูกค้าแบบนี้เหรอ
พวกบ้านนอกก็ต้องต้อนรับแบบนี้แหละ
สภาพแบบเนี้ยหุ้น10 บาทฉันก็ไม่ขาย
ทำไมพวกคุณทำนิสัยต่ำๆแบบนี้กันล่ะ บริษัทพวกคุณไม่อบรมนิสัยพนักงานเหรอคะ
พวกฉันจะต้อนรับแต่คนที่มีปัญญาซื้อ ไม่ใช่พวกบ้านนอกอย่างแก
ฮะ อย่าเสียเวลาเลย กลับบ้านนอกไปอาบน้ำควายเดียวกับไป
พวกคุณนี่มันต่ำจริงๆนะคะ นั่นปากหรือโถส้วมคะ ถึงได้สะบัดแต่ของเสียออกมา
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ รู้จักลิ้นแม่น้อยไปซะแล้ว
หยุดนะ
พวกเธอจะทำอะไรของพวกเธอน่ะ
ฉันก็จะตบสั่งสอนญาติบ้านนอกบ้านนอกของเธอยังไงล่ะ
ญาติ เขาไม่ใช่ญาติของฉัน
ฮะ ไม่ใช่ญาติ
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
เอ้า พี่นุกมาถึงนานหรือยังเนี่ย
เอ้าว้าพี่มาได้สักพักนึงแล้ว
แล้วมีหุ้นตัวไหนที่พี่ถูกใจแล้วบ้างหรือยัง
ก็มีนะ แต่ราคามันสูงไปอ่ะ พี่สู้ราคาไม่ไหว
ถ้าคนนี้เป็นญาติของเธอ แล้วใครเป็นลูกค้า VIP ล่ะ
ก็คนที่พวกเธอดูถูกอยู่นั่นไง คุณลูกหมูเขาเป็นลูกค้า VIP ที่คุณออมนัดมาไง
เป็นไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ แต่งตัวแบบนี้เป็นลูกค้า VIP ได้ยังไง
ทำไม แต่งตัวแบบนี้แล้วมันซื้อหุ้นไม่ได้เหรอคะ
ซื้อได้ค่ะซื้อได้
การแต่งตัวไม่เกี่ยวเลยค่ะ
พวกคุณนี่ยิ่งกว่ากิ้งก่าอีกนะคะ เปลี่ยนสีไวเชียว
คุณลูกค้าคะ อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ ฉันยังเกือบจะโดนตบ แล้วถ้าตั้งใจล่ะ มันจะขนาดไหน ฉันไม่ซื้อหุ้นกับพวกคุณหรอกค่ะ แล้วฉันก็จะรายงานเรื่องนี้ ให้คุณออมทราบ คุณวาคะ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ฉันเสียเวลากับคนพวกนี้มามากพอละ
ได้ค่ะ
อย่าได้มีที
คุณลูกค้าคุณลูก่ค้าคะ
ยืนขอให้คืนกลับไป
แย่แล้ว น้ำฝนเราจะทำยังไงดีโดนคุณออมว่าแน่เลยนั่นน่ะสิเราต้องตกงานแน่ๆเลยอะโอ๊ย
คำสาปแช่งร้ายร้าย ขอให้คืนสู่เธอ ให้ชีวิต ต่ำตมให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอ
ยังไม่อยากหางานใหม่